ฟุตซอลไทยลีกที่โกดังสเตเดียมนะครับบิ๊กแมตช์ในนัดที่ 8 ครับการท่าเรือ เอเอสเอ็ม รองจ่าฝูงครับเปิดบ้านรับการเป็นของแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดอันดับ 3 ครับทั้ง 2 ทีมมีคะแนนเท่ากันครับ 19 คะแนนยังไม่แพ้ใครด้วยกันทั้งคู่ครับ ครึ่งแรกเป็นแบล็คเพิร์ลขึ้นนำก่อนนะครับ ลูกโฉบลูกนี้ของพิชยุทธกิติพานุวงศ์ครับนาทีที่ 6 ฟรีคิกของจุตินันท์ครับโอ้โห ยิงติดซ้ายแล้วซ้ายของพิชยุทธครับ แบล็คเพิร์ลขึ้นนำครับ 1-0 บอลลุยขึ้นมาแล้วพลาดเองครับแบล็คเพิร์ลสุดท้ายกลายเป็นฉัตรโชติช่วงครับโอ้โหจิ้มหน้าประตูตีเสมอกับการท่าเรือ 1-1 ครับนาทีที่ 9 นี่ครับบอลจะเซตคืนหลังแล้วพานุพงศ์พลาดครับ กลายเป็น จะล้มไปแล้วฉัตรจิ้มลูกนี้สวนตัวอรุณเข้าไปครับตีเสมอ 1-1 ตามหลังแค่ 3 นาทีครับฉัตรโชติช่วงตีเสมอแล้วครับ แล้วบอลวีรพัฒน์ไหลมาอิทธิชายิงพลิกแซงนำ 2-1 ครับนาทีที่ 10โอ้นาทีเดียวได้ 2 ประตูเลยครับทางการท่าเรือ ดูจังหวะดีดมาของวีรพัฒน์ให้กับอิทธิชาครับโอ้โห คนยิงก็สวยครับคนแอสซิสต์นี่ก็ไม่ธรรมดา แฟนๆเฮบ้างครับตอนนี้การท่าเรือ พลิกแซงนำ 2-1 แล้วจุดโทษจุดที่ 2 อิทธิชาซ้ำเข้าไปครับนาทีที่ 17 การท่าเรือขึ้นนำ 3-1 ครับ จากลูกซ้ำ ของอิทธิชาประภาพันธ์ครับโอ้โหนี่กล่าวตายเลยครับลูกยิงจุดที่ 2 บอลไปชนคานครับ แล้วยิงซ้ำเข้าไปครับ ตามหลัง 3-1 ครับแล้วครึ่งหลังจุตินันท์ให้จริงมาลูกนี้ชาร์จหน้าประตูไปครับดาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ ไล่มาเป็น 2-3 ครับนาทีที่ 30 ครับแบ็คเพิร์ลมีลุ้นที่จะกลับสู่เกมลูกยิงของดาวินลูกนี้ครับ ยิง 2 นัดติดต่อกันแล้วครับนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ เริ่มโวยลูกทีมบ้างครับโค้ชอุดมทวีสุขกุนซือของการท่าเรือ ช่วงท้ายลูกยิงของธนวัฒน์ครับโอ้โหบอลคุกคิกหน้าประตู ณัฐพงศ์ขวาได้ครับจากเส้นจังหวะนี้แบ็คเพิร์ลฟ้องว่าบอลน่าจะผ่านเส้นไปแล้วนะครับ ผู้ตัดสินพิจารณา VS แล้วไม่ให้ครับ นี่ครับดูอีกครั้งหนึ่ง ต้องเตะทิ้งไปก่อนนะครับ ณัฐพงษ์หยีมะเรบแล้วผู้ตัดสินก็ไปดู VS นะครับ แล้วคุณโชรการพิจารณาแล้ว ไม่เป็นประตูครับ แบล็คเพิร์ลยังไม่ได้ประตูตีเสมอ แล้วช่วงท้ายเกมครับ เกือบจะเสียประตูที่ 4 เหมือนกันนะครับแล้วก็จบเกมครับ การท่าเรือเอาชนะแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด3-2นะครับเป็นชัยชนะของ การท่าเรือครับมี 22 คะแนนขณะที่แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดแพ้เกมนี้เป็นเกมแรกในฤดูกาลครับ